วันนี้นะคะ TOZO A3 Pro นะ character ง่ายๆเลยบ้าเบสแต่บ้าเบสยังไงล่ะพี่ในเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยพี่ก็รีวิว TOZO A3 ไปแล้วตัว Pro มันต่างกันยังไงล่ะพี่ก็ตัวนี้มันต่อแอปพลิเคชันได้แล้วเถอะนะนี่คือแอปพลิเคชันของเขาเป็นไงต่อมาแล้วหน้าตาดูเท่มากนะดังนั้นพอมันต่อแอปพลิเคชันแล้วมันดีกว่าเดิมยังไงแน่นอนมันทำอะไรได้มากมายขึ้นแนวเสียงมันก็จะกว้างขึ้นนั่นเองวันนี้พาทุกคนไปรู้จักกับ TOZO A3 Pro ที่แพงกว่าเดิม100เดียวแต่ว่าหลากหลายแล้วก็กว้างกว่าเดิมเยอะเลยค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา หนึ่งในหูฟังบ้าเบสที่หลายๆคนชอบถามมาเลยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าเน้นเบสลูกใหญ่ๆใหญ่โตโตกระชับอะไรเงี้ยแล้วก็ TOZO นี่ฉันเป็นเจ้าแม่ TOZO เนี่ยน่าจะเป็นแน่นอนคือรีวิว TOZO แบบเยอะมากแล้วก็บอกเลยว่า character ของ TOZO คือชัดมากคือเบสเยอะเบสหนานะมวลแน่นและวันนี้นะคะพาทุกคนไปรู้จักกับ TOZO A3 Pro นิดหนึ่งและนี่คือสเปคนะคะของ TOZO A3 Pro นั่นเองถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็จะมีความคล้ายๆนะคะกับทาง A3 ตัวเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันสามารถต่อแอปพลิเคชันได้นั่นเองต่อแอปพลิเคชันได้แล้วมันดียังไงนะคะเวลาที่เราต่อแอปพลิเคชันเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถปรับย่านเสียงเนี่ยได้หลากหลายกว่าเดิมมากมายนะคะมากกว่าตัว A3 เนี่ยรุ่นก่อนนั่นเองนะคะโดยตัวหูฟังวันนี้เนี่ยนดุจยังคงได้สีขาวมานะคะสวยงามสะอาดตาดีไซน์ละไม้คล้ายๆกลุ่มของ AirPods พูดตรงๆเลยคล้ายๆเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบ earbud นั่นเองนะคะหูฟังแบบนี้เนี่ยย่านเบสปกติแล้วจะน้อยกว่าพวก in-ear อยู่แล้วเพราะว่ามันยัดเข้าไปเนี่ยไม่ได้ลึกเท่ากับพวกที่มีจุกยางนะคะแต่ว่า TOZO ก็เป็น earbud ที่มีลูกเบสที่ค่อนข้างจะมีมวลหนาแล้วก็ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะด้านล่างเนี่ยเขาจะมีปุ่ม reset นะแล้วก็มี Type C นะฮะให้กับเรานั้นใช้งานอยู่ล่างตัวเคสของเขาเนี่ยเวลาเปิดออกมานะคะจะมีไฟกระพริบที่ตรงหูฟังด้วยว่าเป็นไฟบอกสถานะต่างๆนั่นเองนะคะการเชื่อมต่อนะคะตัวนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อแบบ AAC กับ SBC นะเป็น Audio Codec นะคะแล้วก็เป็น Bluetooth เวอร์ชัน5.3 นะคะ Dynamic Driver ยังอยู่ที่ 14.2 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวไมโครโฟนเนี่ยยังเป็น 2 ไมโครโฟนพร้อมกับ Digital Call Noise Reduction นะคะหรือว่า DSP นั่นเองก็คือระบบตัดเสียงรบกวนระหว่างโทรศัพท์นะคะใช้งานต่อเนื่องได้อยู่ที่ 5 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งโดยแอปพลิเคชันเนี่ยเราว่าทำดีมากเลยนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีหูฟังแบบกระดุกกระดิกอะไรเงี้ยแล้วว่า UI ทำออกมาสวยอะแล้วก็สามารถดูในตัวของแบตเตอรี่ดูสถานะต่างๆเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันเนี่ยได้เลยนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวนี้สามารถที่จะใช้งาน TOZO Application ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับค่า EQ ต่างๆได้นะคะจากตรงนี้เลยย่านต่างๆดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้ในเรื่องของการปรับ EQ ได้นะคะตรงนี้เราสามารถปรับจากตัวแอปพลิเคชันเนี่ยได้เลยนั่นเองนะเจ๋งไหมนี่ดูใช้บนจอพับนะก็โอเคนะเราว่าเขาทำหน้าตาแอปอะได้ดูดีดูมีราคาถ้าบอกว่าโอ้โหพี่699เนี่ยเชื่อมต่อแอปเนี่ยแอปก็แบบกลงโป้งแล้วแบบไม่ใช่เลยแอปสวย UI ดีมากอันนี้ต้องชื่นชมเลยว่ายอดเยี่ยมจริงๆ เดี๋ยวคราวนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูในเรื่องของย่านเสียงกันบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงย่านเสียงเนี่ยเราพูดตรงๆเลยนะมันมีความคล้ายกับตัวเดิมมาก คือคล้ายกับ A3 เลยก็คือแนวบ้าเบส เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ มาถึงเรื่องของเสียงกันบ้างนะคะ เรื่องของย่านเบสก่อนซึ่งเป็นย่านหลักสำคัญ เรียกว่าเป็นตัวจุดขายว่างั้นเถอะนะคะสำหรับตัวของเบสเนี่ยตัวนี้จะเป็นเบสแบบมวลหนาหนักกระชับชัดเจน ได้ยินเสียงแบบดุงดุงดึงดึงกระเดื่องเนี่ยแบบปังปังเนี่ยแบบแต่มันก็จะปังปังแบบ earbud นะทุกคนต้องพูดก่อนว่าบางคนไปเทียบกับ in-ear ได้ไหม คือ character เสียงของ in-ear กับ earbud เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะอันนี้มันตบตุบแบบ earbud ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือมันอาจจะไม่ได้แบบว่าแน่นมากเท่ากับ in-ear นะฮะแต่มีมวลเสียงที่หนากระชับชัดเจนได้ก็คือเบสหนาอิ่มมวลใหญ่กระชับแรงปะทะดีนะคะย่าน sub ชัดเจนรับรู้ถึงแรงสั่นได้ลงลึกปานกลางกระเดื่องกระชับแน่นหนึบนะฮะนี่คือเสียงเบสของเขาซึ่งสำหรับเราชอบมากเวลาฟังเพลงร็อกฟังเพลงร็อกเนี่ยเวลาเราปรับ EQ ให้ treble หรือ mid มันแหลมๆเนี่ยสำหรับเราเราว่าไม่ใช่คือนึกถึงว่านดุจเป็นคนชอบฟังเพลงแบบแนวคอนเสิร์ตแนวไลฟ์แบบตุ้งปุ้งโป้งเป้งโป้งเป้งเสียงกลองชัดๆอะไรอย่างเงี้ยหูฟังตัวเนี้ยจะรู้สึกมันในอารมณ์มากแบบเวลาแบบสาดแบบ overdrive แรงๆหรือว่าอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ยมันโอเคคือแต่อย่าลืมนะ699คุณอย่าไปคาดหวังแบบโอ้มันดีกว่า 4-5 พันพี่แต่ว่า character มันประมาณนั้นนะคะก็คือเน้นแบบแนวหนาหนักนะคะแน่นๆแบบนัวๆเสียงนัวๆเสียงแบบโคมคามเหมือนอยู่ในผับแบบโปงปังโปงปังอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราว่าชอบตรงเสียงกลางก็เลยย่านหนาขึ้นมาด้วยนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยใครชอบแนวนี้ก็จะประมาณนี้นะโดยเสียงกลางนะคะตรงนี้เนี่ยเสียงร้องดูหนานะคะเสียงปลายมีเสียงที่เปิดแล้วก็ใส่ติดโทนอุ่นๆแหละอย่างที่เราบอกไปนะคะโดยรวมๆเนี่ยโทนจะออกแนวหนาสว่างนะเสียงร้องพุ่งแต่ว่าไม่ติดแหลมเลยนะคะฟังแล้วก็จะแบบร็อกๆได้ส่วนย่านแหลมเนี่ยแน่นอนมันมา character แล้วแหลมก็เป็นแหลมที่แบบดูนุ่มนวลอบอุ่นไปแทนนะคะไม่คมไม่ใสไม่เคลียร์นะคะก็แบบว่าแนวได้ยินแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบกริ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นใครที่เน้นแบบเราฟังเพลงแนวแบบใสๆหน่อยอะไรเงี้ยเราว่าอาจจะ ไม่เท่าไหร่อาจจะแบบไม่ได้เหมาะมากคือทุกหูฟังมันมี character ของมัน character ของตัวเนี้ยคือร็อก EDM ลูกทุ่งก็ได้นะสามช่าอะไรเงี้ยอะไรที่มันแบบเบสยังแบบได้หมดอย่างเพลงอินเตอร์ก็ได้นะเพราะเราไปฟังเพลงแบบ mastering ของพวกต่างชาติมาเนี่ยใน YouTube หรือว่าใน Spotify หรือว่าใน Tidal Apple Music อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยทางยุโรปเนี่ยหรืออเมริกาเนี่ยเวลาเขาทำเสียงออกมาเนี่ยเบสมันจะค่อนข้างเด่นหนาชัดมากเลยเขาไม่เสียงมันแบบค่อนข้างดีอะและไอ้หูฟังตัวนี้มันสัญชาติอเมริกานั้นเวลาออกภาพออกมาเนี่ยรู้สึกว่าเวลาฟังเพลงที่เป็นแนวแบบฝรั่งตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราว่ามันให้ character ที่ค่อนข้างลงตัวกับตรงนั้นนะคะแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทั้งหมดเนี่ยราคา 699 นะคะมันดีในราคาของมันนะคะดีเกินราคาของมันดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ไปดีกว่า 3 4 5 พันแบบนั้นนะคะโดยรวมๆเราก็ยังคิดว่า character ที่เราบอกไปว่ามันเหมาะกับเพลงแนวไหนอะไรยังไงเนี่ยน่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะอ่ะต่อมาเรื่องราวของไมโครโฟนกันบ้างนะคะตัวนี้เนี่ยไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนเนี่ยนะคะจะมีมาให้เป็นระบบนะเป็นดิจิตอลแหละนะคะไปดูกันว่าตัดเสียงรบกวนเป็นยังไงบ้างค่ะ
สวัสดีครับพี่บาส
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
อันนี้เป็นเสียงจากไมโครโฟน TOZO A3 Pro นะครับบรรยากาศอยู่ข้างถนนมีรถวิ่งผ่านพี่บาสได้ยินเสียงชัดไหม
ไม่ได้ยินเลยครับไม่ค่อยได้ยินเลย
ได้ยินน้อยมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเสียงพูดผมนี่ได้ยินชัดเจนดีไหมครับ
ชัดเจนมากครับชัดเจนมากเลยครับ
โอเคครับโอเคอันนี้เป็นเสียงจาก TOZO A3 Pro นะครับไปเจอกันในห้องนะครับขอบคุณครับ
ก็คือการตัดเสียงรบกวนเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าถ้าเราได้ฟังจากตัวอย่างแล้วเนี่ยนะคะก็คือเน้นการโทรปกตินะคะแล้วเขาก็จะตัดเสียงรบกวนให้แล้วหูฟังแบบที่มีก้านยาวๆแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เสียงจะโอเคหน่อยนะคะก็คือถ้ามันไม่มีก้านเนี่ยเสียงมันก็จะอีกแบบหนึ่งพอมันมีก้านเนี่ยเสียงมันจะอีกแบบหนึ่งเราคิดว่าตัวเนี้ยไมโครโฟนดีกว่าพวกที่ไม่มีก้านในราคาใกล้ๆกัน โอเคไหมใช่ไหมทุกคนเห็นด้วยใช่ไหม นอกจากนั้นนะคะยังมีฟังก์ชันง่ายๆที่เราอยากจะสอนกันเช่นแตะเพลงเนี่ยแตะ1ครั้งเนี่ยซ้ายหรือขวาก็จะหยุดเพลงได้นะแตะ2ครั้งก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลงนะคะหรือว่าแตะค้างไว้2วิด้านขวาเพิ่มเสียงแตะค้างไว้2วิด้านซ้ายลดเสียงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่แอปที่เล่นด้วยทั้ง JOOX YouTube นะคะหรือว่าพวกต่างๆเนี่ยบางทีทำมารองรับบ้างไม่รองรับบ้างนะคะแล้วแต่แอปพลิเคชันด้วยสำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะทุกคนต้องถามแน่ว่าพี่เราเล่นเกมเป็นไงบ้างเนื่องจากว่าย่านเบสเขาเนี่ยมันมวลค่อนข้างหนักนะเวลาที่เรายิงปืนเนี่ยมันจะมันหน่อยมันจะปุ้งปังหน่อยมันได้ยินย่านเสียงที่โอเคชัดเจนดีแต่ว่าเสียงย่านเท้าฝีเท้าเนี่ยคือนดุจไม่ได้เล่น PUBG แบบเก่งมากขนาดนั้นนะแต่พี่เป้เขารู้หมดเลยนะมาทางซ้ายมาทางขวาอะไรเงี้ยเขาจะรู้หมดคนพวกนี้เวลาใช้หูฟังเนี่ยก็จะได้ยินเสียงมากกว่าคนที่ใช้ลำโพงของเครื่องอยู่แล้วนะฮะถามว่ามี delay ไหมมีอยู่แล้วคือต่อให้แพงๆก็มีตราบเท่าที่มันยังเป็นเทคโนโลยีแบบไร้สายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่มากก็น้อยแต่ตัวเนี้ยเราว่าอาจจะนิดนึงนะอาจจะมากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากแบบขนาดแบบเป็นวิ2วิมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะอาจจะมีนิดนึงเหมาะการเล่นเกมไหมคือเรามันก็เล่นได้โอเคนะคะแต่อาจจะไม่ใช่หูฟังสำหรับ gaming โดยตรงดูเหมือนจะเป็นหูฟังสำหรับการฟังเพลงแบบเต็มที่มากกว่านะอ่ะโอเคไหมทุกคนคือหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าแบบเล่นกับ player แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะฟังกับสตรีมมิ่งเป็นหลักป่ะเนาะสตรีมมิ่งเป็นหลักอย่างนดุจนี่ก็ซื้อพรีเมียม YouTube ไว้ไงนดุจก็ฟัง YouTube Music ถามว่าเสียงมันดีไหมมันก็ไม่ดีอ่ะถ้าเกิดเราเคยฟังพวก Tidal Apple Music หรืออะไรมาแล้วเนี่ยโอเคแต่ว่าถามว่าตัวนี้มันสำคัญยังไงคือเราว่านะหนึ่งเลยมันซื้อง่ายราคา699 บาทเนี่ยคุณได้ของอเมริกานะคะคุณได้หูฟังที่มีเขาเรียกว่า character เสียงที่คือยืนมาชัดเจนมากว่าฉันจะทำแบบนี้นะฮะดังนั้น TOZO A3 Pro รุ่นนี้เนี่ยมันจะชัดเจนกับคนที่ชอบแนวเสียงประมาณนี้นะคะและที่สำคัญมันต่อแอปได้นะขึ้นให้ดูอีกรอบหนึ่งแอปมันสวยจริงๆนะทำมาแบบแก699อ่ะใส่แอปออกมาแบบดูสวยดูน่าใช้มากเลยนะคะตัวนี้ก็ น่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยนะฮะถูกใจได้ตัวนี้อ่ะอย่าลืมนะคะว่าใช้แอปได้แล้วก็กรุณาใช้ด้วยนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปสามารถจะไปเขาเรียกว่าปรับแต่งเสียงได้ตามที่ตัวเองต้องการ คนเรามันชอบอะไรไม่เหมือนกันอยู่แล้วทุกคนนั่นดูก็ชอบแบบหนึ่งคุณผู้ฟังก็ชอบแบบหนึ่งนะเพื่อนเราก็ชอบอีกแบบหนึ่งดังนั้นถ้าเราปรับ EQ ได้เนี่ยก็โอเค ส่วนด้านการปรับ EQ เนี่ยเวลาที่เราปรับแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าพอปกติหูฟังที่มันแบบ driver น้อยๆ เล็กๆอ่ะ10 มิลอะไรเงี้ยหรือว่า 11 หรือว่าพวกที่แบบเน้นเสียงเคลียร์มาเวลาเราดึงย่านเบสขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเสียงมันร้าวๆเสียงมันจีๆแตกๆ noise กระจุยกระจายอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยเราว่าคือว่าเพลงร็อกสนุกอ่ะเราว่าเพลงร็อกสนุกฟังแบบอึนๆแบบเปิดดังสุดอะไรเงี้ยแล้วก็ตุ้มตุ้มอะไรเงี้ยเราว่าน่าจะชอบกันนะคะถ้าใครสนใจนะน่าดุดทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างละกันสำหรับ TOZO A3 Pro หูฟังบ้าเบสที่สามารถต่อแอปพลิเคชันให้เราสามารถปรับย่านเสียงได้กว้าง และเหมาะสมกับเรานั่นเองนะฮะกดข้างล่างได้เลยนะดูทิ้งลิงก์ไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดี้ราตรีสวัสดิ์โอยาสมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย